เผยข้อมูล realme GT 7 Pro เตรียมใช้เลนส์ Periscope Telephoto 3 เท่า พร้อมซูมไกลสูงสุด 120 เท่า ก่อนหน้านี้ทาง realme ได้เปิดตัว realme GT 6 พร้อมชิป Snapdragon 8 Gen 3 ที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคนละรุ่นกับฝั่ง global ครับ จากนั้นก็เตรียมเปิดตัว realme 13 Pro และ realme 13 Pro Plus ในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ที่ประเทศจีนเช่นกันครับ ล่าสุดว่าที่เรือธงรุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้อย่าง realme GT 7 Pro ก็มีสเปคหลักๆ เผยออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยจอมแม่นอย่าง Digital Chat Station ได้เผยสเปคของรุ่นที่ว่านี้ว่าจะมีหน้าจอแสดงผล OLED แบบ Micro Curve มีความโค้งเล็กน้อยทั้ง 4 ด้าน ความละเอียด 1.5K ใช้เทคโนโลยี LTPO ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 4 ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ถึงแม้ว่าจะให้แบตเตอรี่ใหญ่ก็จริง แต่ตัวเครื่องยังมีความบางอยู่เพียง 8.7 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ในเรื่องของกล้องหลังก็จะมีเลนส์ Periscope Telephoto 3 เท่า เซ็นเซอร์ Sony IMX 882 ซึ่งรองรับการซูมแบบไฮบริด 10 เท่า และการซูมแบบดิจิตอล 120 เท่า นอกจากนี้ Digital Chat Station ยังได้ทิ้งท้ายด้วยว่า GT 7 Pro ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเครื่องต้นแบบเท่านั้นครับ ซึ่งสิ่งที่กำลังทดลองก็คือ การรองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกและกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68/69 ครับ